สวัสดีจ้า มาแล้วค่ะทุกๆคน วันนี้นะ <laughs> จะพูดถึงโปรสุดคุ้มวาเลนไทน์ที่พี่นุชจัดนะคะ ไม่ <laughs> พูดเล่นนะคะ หยอก ไม่ได้จัดประชดใคร แต่พี่นุชอะมีแรงบันดาลใจ 3 อย่าง หาที่ทาตาไม่เจอ พี่นุชน่ะมีแรงบันดาลใจ 3 อย่างนะคะ ในการจัดโปรวันนี้ อย่างแรกก็คือ หลายวันแล้วล่ะ พี่นุชคุยกับพี่สาวคนนึงนะคะ ที่เป็นคนรู้จักกันนั่นแหละ เขาก็เห็นนุชลงคลิปในเฟซเนี่ย แล้วก็ แกก็สนใจเอาครีมนุชไปลองใช้ดู นุชก็เล่าสตอรี่ให้แกฟังเหมือนที่แบบเล่าให้เพื่อนๆฟังนี่แหละนะ ว่าตอนที่ใช้ทีแรกอะ่ะ ก็คือไม่ได้มุ่งหวังกับครีมตัวนี้มากนัก เพราะว่าคิดว่าราคามันแบบโคตรถูกอะราคาแค่นี้เอง มันจะได้ผลหรออะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้มุ่งหวังอะไรมาก แล้วแกก็พูดสวนกลับมาคำนึงว่า เฮ้ย นุชกระปุกละ100มันก็ไม่ถูกนะ ไม่ถือว่าถูกนะ ครีมถูกกว่านี้มี นุชก็เลยบอกว่ามันมีแต่ว่ามันน่าจะมีสารอันตรายอะหรือถ้าไม่มีสารก็คืออาจจะไม่ได้ได้ผลขนาดเนี้ย อาจจะแค่บำรุงอะไรอย่างนี้ แต่อันนั้นอะพี่นุชก็เก็บมาคิดระดับหนึ่งนะ ว่าหรือว่าในความคิดเราอะเราคิดว่าครีมอันเนี้ยถูกใช่ไหม แต่สำหรับคนบางกลุ่ม เขาก็อาจจะไม่คิดเหมือนเราสำหรับเขามันอาจจะแพงก็ได้นะ อาจจะด้วยความจำเป็นอะไรส่วนตัวของเขาหลายๆอย่างเนาะประสบการณ์เขาอะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์เราโดนมาเยอะไง เราก็เลยคิดว่าเอ้ยอันอย่างเนี้ยมันอันเนี้ยมันโคตรถูกเราก็เลยคิดอย่างนั้นทีนี้ ข้อที่2ก็คือ เมื่อคืนพี่นุชได้คุยกับ เพื่อนคนหนึ่งที่เขาเป็นครูใช่ไหม เขาก็บอกว่า เขาอะอยากลองเอาครีมเนี้ยมา ก็ไม่ได้ว่าจะใช้เองซะทีเดียวหรอก เพราะว่า ตัวเขาอะ เขาเป็นผู้ชายเนาะ เขาก็ไม่ค่อยจะ อะไรกับเรื่องครีมสักเท่าไหร่ แต่เขาก็อยากจะลองดู แต่หลักๆเลยก็คือเขาอะเห็น ลูกศิษย์อะเป็นสิว ก็อยากจะแบบ ซื้อให้ลูกศิษย์ใช้ แบ่งให้ลูกศิษย์ใช้อะไรอย่างนี้ พี่นุชก็เก็บมาคิด มันก็ดีเนาะ แล้วก็ อีกข้อนึง ข้อสุดท้าย ก็คือว่าพี่นุชอะ ได้ดูรายการของน้องเอิร์ธสดชื่นอะไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักกันไหม พี่นุชอะได้ดูรายการของน้องเอิร์ธสดชื่น แล้วพี่นุชก็ เห็น น้องเอิร์ธอะไปแบ่งปันไปช่วยคนนั้นคนนี้ ใจพี่นุชอะ อยากทำแบบนั้นบ้างอะมันดูมีความสุขจังเลย แต่ศักยภาพของเราอะ มันไม่สามารถทำตรงนั้นได้เนาะ แต่อีกมุมหนึ่งที่พี่นุชมองก็คือว่าคนที่น้องเอิร์ธไปเจออะ หลายๆคน เขา พูดง่ายๆว่าแค่มีกินก็มีความสุขแล้วอะ บางคน เก็บขวดจากถังขยะ เก็บแบบขยะไปขายอย่างเงี้ย ได้วันหนึ่ง5 บาท10 บาท แต่เขาดูมีความสุขจังเลย บางคน เด็กน้อยด้วย บางคนเป็นเด็กน้อย ทำงาน รับจ้างเลี้ยงหมู รับจ้างเลี้ยงเด็ก รับจ้างนวดเท้า คือพูดง่ายๆว่าเด็กน้อยอ่ะ รับจ้างทำงานใครจ้างอะไรทำงานอย่างเงี้ย ได้20 30 50 เขาก็พอใจอ่ะ แล้วดูเขามีความสุขจังเลยอ่ะ พี่นุชก็เลยมาคิดว่า เฮ้ย ถ้าเรา เนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าเราอยากจะแบ่งปันน่ะ เอาวะ เหลือกำไรกล่องละ 20 30 มันก็คือกำไรเว้ย แล้ว คนที่ เขา อาจจะ อยากใช้ แต่เขา อาจจะมองว่า ไม่พร้อมที่จะลงทุนในราคาอย่างเงี้ย แล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าเขา เหมือนกับรวมกันเนาะสัก2คน3คนแล้วมาหรือ5คนแล้วมาแบ่งซื้อไป5กระปุกอย่างเงี้ย เขาก็ได้ใช้ในราคาที่ถูกลงด้วย แล้วก็ ถ้าสมมุติ ใครที่แบบอยากจะแบบมีรายได้เสริมอย่างเงี้ยแล้วไม่มีเงินที่จะซื้อจากพี่นุชไปยกโหล อย่างน้อยซื้อเซตเนี้ยไป ก็เป็นการเริ่มต้น นับหนึ่ง จากจุดหนึ่งอย่างรับจากพี่นุชไป5กระปุกใช่ไหม5กระปุกเก็บเงินปลายทางมัน400ใช่ไหมก็ตกประมาณ กระปุกละ80ใช่ไหมเขาสามารถไปขายต่อได้กระปุกละ100ถึง150อันเนี้ยแล้วแต่ความสามารถในการขายใช่ไหมล่ะ เขาก็มีกำไรขึ้นมา ถ้ามีคนที่คิดทำตรงนี้ได้ พี่นุชว่าก็ดีอ่ะ แต่ทีนี้เราจะไปบอกว่าเฮ้ยโปร ช่วยเหลือคนนะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นใช่ไหม พี่นุชก็เลยมานั่งนึก มันใกล้จะวาเลนไทน์แล้วนี่ว่า เอาวะจัดโปรให้ สวยใสก่อนวาเลนไทน์อย่างนี้ละกันนั่นแหละพอคิดปุ๊บ ก็ทำเลยพี่นุชก็ทำเลยพอคิดปุ๊บก็ทำคลิปเลยทำคลิปเสร็จทำรูปเลย แล้วก็ประกาศลงเลย นั่นแหละก็มีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะ มีอย่างที่บอกว่าเหมือนที่พี่นุชคิดเลย บางคนเป็นเด็กนักเรียน พี่นุชคิดว่า น่าจะ รวมกันมากับเพื่อนนะคิดว่าเพราะว่า สั่ง ตัวไข่มุกผสมบัวหิมะ5กล่องเลย แสดงว่าน่าจะไปแบ่งกับเพื่อนเดาเอานะเป็นเด็กน้อยเป็นเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย เด็กนักเรียน ประมาณม.ต้นอ่ะก็มาสั่งไปถามพี่หนูอายุ13หนูใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะเพราะว่าบอกเลยว่าเป็นสมุนไพรสูตรอ่อนโยนไม่แพ้แน่นอนเนาะ แล้วก็ ก็มีหลากหลายเนาะที่สั่งเข้ามา ตอนแรกพี่นุช ก็ประกาศไปว่าจะจัดแค่100ชุด แต่ตอนนี้ อาจจะ พิจารณาเพิ่มเพราะว่า คึกคักจังเลย <laughs> เนาะอ่ะ แล้วก็แนะนำนะ สำหรับหนุ่มๆ ที่ อยากจะไปเดทกับแฟนหน้าใสในช่วง วาเลนไทน์วันวาเลนไทน์ควงแฟนหน้าใสๆไปเที่ยว ซื้อค่ะ โปรนี้5กระปุก ตัวเราใช้ด้วยแฟนใช้ด้วย หน้าใสหน้าสวยก่อนวาเลนไทน์นี้แน่นอนแค่390ส่งให้ฟรีกรณีโอนนะจ๊ะ ก็เก็บปลายทางก็เพิ่มอีกแค่10บาทเท่านั้นเอง โปรเด็ดโปรดีนะคะของครีมของแท้ ของแท้แน่นอนเกรด A นะคะโปรเด็ดโปรดีแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ รีบทักมา ตักตวง ก่อนที่ของจะหมดพี่นุชไม่มีให้นะ โอเคย้ำโปรกันอีกทีหนึ่งนะคะโปรของพี่นุชนะคะช่วง ก่อนวาเลนไทน์นี้ก็คือ5กระปุก390บาทนะ สามารถที่จะเลือกได้คละได้เลยจะเอาเป็นตัวนี้ เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่หรือจะเอาเป็นอย่างเดียว5กระปุกไปเลยหรือจะเอาเป็น ครีมกันแดดด้วยนะคะครีมกันแดดพี่นุชไม่ได้เอาขึ้นมาข้างบนห้องนอนเอาไว้ข้างล่างนะหรือจะเอารวมเป็นครีมกันแดดด้วยคือค้าได้หมด3สูตรนะคะ สูตรกลางวันสูตรกลางคืนแล้วก็ ครีมกันแดดนะค้าได้หมดเลย5กระปุกแค่390บาท สนใจทักเข้ามาเลย 0963718985 จ้ะ